วิธีเช็คคอนเทนต์จากคลิปวิดีโอที่เราทำการโพสต์ลงไปในแต่ละวันนะคะ ว่าเราทำคอนเทนต์มาแบบนี้ แล้วกลุ่มเป้าหมายเขาจะค้นหาเราเจอไหม เดี๋ยววันนี้แม่ซูน่าพาไปดูนะคะ ว่าไอการที่เราใส่แฮชแท็กนี่แหละ ให้มันตรงกับคอนเทนต์ของเรา แล้วผู้คนเขาจะค้นหาเราเจอจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปเลยค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราทำคลิปลงไปแบบนี้นะคะแม่ซูน่าขอยกตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ทุกคนนี่กดเข้ามาแบบนี้นะ แล้วให้เราสังเกตด้านบนนะคะ ทุกคนเนี่ยคลิปวิดีโออันนี้นะคะของแม่ซูน่าก็คือเป็นวิธีถ่ายรูปสวยๆด้วยแอป TikTok ใช่ไหมคะทีนี้ให้เราดูสังเกตดูตรงการค้นหาด้านบนนะคะ เห็นไหมมันจะขึ้นทันทีเลยว่าสอนถ่ายรูปใน TikTok สวยๆ ดังนั้นแม่ซูน่าใส่แคปชั่นแล้วก็พาดหัวแบบนี้ แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายของแม่ซูน่าเขาจะค้นหาก็คือเขาจะเจอคลิปของแม่ซูน่านั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแล้วถ้าคลิปไหนที่มันไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะแตกต่างยังไงอะอย่างอันนี้ก็คือเขามีการแบบค้นหาเยอะใช่ไหมแต่ยอดวิวมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นนะคะทุกคน ตัวอย่างคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ตรงช่องค้นหาเห็นไหมของแม่ซูน่าคือไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเลย ดังนั้นผู้คนนะคะ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของแม่ซูน่าเขาก็จะไม่สามารถที่จะเจอคลิปนี้ของแม่ซูน่า ดังนั้นเป็นธรรมดาค่ะ ยอดวิวของเรามันก็จะน้อยเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งแม่ซูน่าในช่องของแม่ซูน่านะคะ ก็มีทั้งแบบตรงช่องค้นหาที่มันมีขึ้นหรือว่าไม่มีแบบนี้นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้เราก็ลองไปพิจารณาคลิปวิดีโอของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคน ใครชอบเคล็ดลับแบบนี้นะคะ พิมพ์ว่าชอบมานะ ไม่อยากพลาดสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามแม่ซูน่าไว้เป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดปุ่มข้างๆ ให้ครบด้วยนะคะ